ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า วิริเยนะทุกขมเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ตอนนี้มีคนมาแย้งบอกว่าเขาเพียร ตั้งแต่เล็กจนเฒ่าแล้ว ทำไมเขายังเป็นทุกข์อยู่ ที่เขาพูดแบบนั้นเป็นเพราะเขาไม่เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า ความเพียรในอริยมรรคมีองค์แปดฟังให้ดีนะความเพียรในอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยมันมีอยู่ สี่ประการ เพียรข้อที่หนึ่งก็คือเพียรระวังไม่ให้บาปหรืออกุศลเกิดขึ้นในจิต ข้อที่สองเมื่อบาปหรืออกุศลเกิดขึ้นแล้วเพียรละออกไป ข้อที่สามเพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้นในจิต และข้อที่สี่เมื่อกุศลเกิดแล้วเพียรรักษากุศลนั้นไว้ ตกลงสิ่งที่พระเจ้าสอนท่านสอนเข้าไปข้างในก็คือเพียรระวังเพียรละเพียรสร้างเพียรรักษา แต่ปัจจุบันเราไปตีคำสอนของพระองค์มาเป็นเรื่องทางด้านภายนอก เพียรภายนอกมันก็ประสบความสำเร็จภายนอก แต่ถ้าเพียรภายในจะทุกข์กับใครไม่เป็น ก็ถ้าอยากได้ทั้งสองอย่างก็คือเพียรทั้งข้างนอกและก็เพียรทั้งข้างในด้วยนะขอเป็นกำลังใจให้พวกเรามีความเพียรกันทั้งสองด้านขอ เจริญพร